ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะ ทดลองนะครับ วิธีนะครับตรวจสอบนะครับ พระสมเด็จนะครับ ว่านะครับมีอายุเก่าแก่ขนาดไหนนะครับ แล้วก็ มีความแกร่งขนาดไหนครับด้วยวิธีใช้น้ำฝนธรรมดานี่นะครับ นี่นะครับ วิธีการที่ง่ายสุดนะครับ นำพระนะครับแช่ไว้ในน้ำฝนนะครับ ที่ตั้งเวลาไว้ก็คือประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ครับ เราจะรู้ได้ไงนะครับว่า อา อายุเก่าแก่ขนาดไหนให้สังเกตตรงฟองอากาศที่เกิดขึ้นนะครับ นะครับ จะเป็นนะครับต้องตัดต่อนะครับเพราะว่าความยาวของวิดีโอจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อนนะครับ นี่นะครับฟองอากาศที่เกิดขึ้นนะครับ จะเกิดขึ้นนะครับบริเวณนะครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าขององค์พระนะครับซึ่งด้านหลังนั้นจะไม่เกิดฟองอากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเปรียบเทียบกันกับพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับที่เป็นเนื้อผงเหมือนกันนะครับ แต่อายุสามสิบปีนะครับ พระสมเด็จอีกองค์หนึ่งถ้าผมขอเปรียบเทียบก่อนนะครับอันนี้เรามาดูสมเด็จ ฐานเก้าชั้นนะครับที่ผมบอกว่าพบอยู่ในกุเจดีย์ยิ้มรับฟ้าวัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันกับพระสมเด็จฐานเก้าชั้นนะครับอกวีนะครับ ระยะเวลานะครับ ขณะนี้ก็น่าจะนะครับ เดี๋ยวผมจะมีช่วงตัดต่ออยู่นะครับให้มันดูกระชับขึ้นนะครับ นะครับ เห็นไหมครับฟองอากาศก็ยังเกิดขึ้นนะครับ ยังไม่หายนะครับและเป็นฟองเล็กๆๆเต็มไปหมดนะครับบริเวณด้านหน้าองค์พระนะครับเกิดฟองอากาศนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับฟองเล็กๆนะครับ ฟองใหญ่ๆนั้นจะเกิดอยู่บริเวณฐานนะครับ ด้านหลังจะไม่มีฟองอากาศเกิดเลยนะครับ ด้านข้างก็จะมีฟองอากาศเกิดขึ้นนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆเหมือนกันนะครับ นี่นะครับระยะผ่านไปยี่สิบห้านาทีนะครับผ่านไปนะครับ ฟองอากาศก็ยัง เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ซึ่งนะครับ ถ้าภายในหนึ่งชั่วโมงนี้นะครับ ยังคงมีฟองอากาศนะครับ เม็ด ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับสลับกันอยู่อย่างนี้นะครับ ฟองอากาศนี้ นะครับด้านหลังจะไม่มีฟองอากาศเลยนะครับ เพราะด้านหลังนั้นนะครับแสดงว่าด้านหลังนั้นเนื้อจะนะครับ เป็นเนื้อ ตกผลึกไปแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นตกผลึกแคนไซต์แล้วนะครับ เป็นคือพูดง่ายๆนะครับกลายเป็นหินปูนไปแล้วนะครับ ส่วนด้านหน้านั้นยังเป็น ปูนขาวอยู่บ้างนะครับด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ ด้านข้างก็หายไปแล้วนะครับฟองอากาศนะครับเล็กๆนะครับเพราะว่า ด้านข้างนั้นก็กลายเป็นหินปูนไปแล้วนะครับ คือตกผลึกเป็นแคนไซต์แล้วนะครับ นะครับ คงเหลือแค่เฉพาะด้านหน้านะครับ ที่ยัง คงความนะครับเป็นมีฟองอากาศนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับก็ยังเป็น สี่สิบนาทีผ่านไปนะครับ นะครับสี่สิบนาทีผ่านไปได้นะครับ ฟองอากาศก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ นะครับ นะครับ เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ สี่สิบนาทีผ่านไปแล้วนะครับ ห้าสิบนาทีผ่านไปนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับฟองอากาศนะครับเม็ดเล็กๆนะครับ ยังขึ้น อยู่ตามจุดอย่าง ถี่ยิบนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ นี่นะครับ แค่ผ่านไปนี่ครับ สามสิบนาทีนี่ก็ อายุของพระก็ปาเข้าไปหลักร้อยปีแล้วนะครับ นะครับก็เอ่อ หนึ่งเออหนึ่งชั่วโมงนะครับอายุพระเนี่ยเกินร้อยปีแน่นอนนะครับ ถ้าฟองอากาศยังคงอยู่ถี่ยิบอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะของฟองอากาศนะครับท่านจะเห็นนะครับเป็นฟองหนานะครับ เห็นไหมครับเป็นเม็ดฟองหนาเลยนะครับ ขายฟองเต้าหู้เลยนะครับหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ เดี๋ยวท่านลองดู กับพระสมเด็จที่มีอายุสามสิบปีนะครับพระสมเด็จที่ อายุสามสิบปีจะเป็นยังไงนะครับ นะครับเดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงผ่านเดี๋ยวเอาออกแล้วนะครับ ก็ยังคงเม็ดฟองอากาศครับ อันนี้คือ นะครับฟองอากาศนะครับเป็นเม็ดหนาๆนะครับเม็ดหนาขุ่นนะครับ นี่นะครับอายุของพระนะครับร้อยกว่าปีนะครับนี่นะครับทดสอบด้วยน้ำฝนง่ายๆนี่แหละครับ นะครับ ทีนี้นะครับมาดูว่ารอให้ วางไว้นะครับไม่อย่าอย่าเช็ดนะครับอย่าเช็ดนะครับถ้า จะทำให้พระ เอ่อเกิดร่องรอยได้นะถ้าไปเช็ดนะครับวางไว้เฉยๆนะครับถ้าเป็นพระ ที่อายุมากจริงครับใช้เวลาไม่นานครับใช้เวลาไม่นานก็แห้งนะครับ นะครับให้ท่าน <coughs> วางไว้ครับกับพรม ผ้าพรมนะครับ ให้โดนแสงแดดนะครับนี่เอ่อ นะครับเดี๋ยว เรามาดูนะครับเรามาดูน้ำที่แช่นะครับ น้ำจะเป็นยังไงนะครับว่าขุ่นหรือเปล่านะครับ นะครับดูนะครับ ใสไหมครับไม่มีตะกอนไม่มีฝุ่นเลยนะครับ นะครับใสนะครับ นะครับไหลตะกอนนะครับ แค่หนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ นะครับ ใสไร้ตะกอนนะครับ เดี๋ยวทีนี้ปล่อยให้พระนะครับแห้งนะครับวางไว้ เฉยๆนะครับ ไม่ถ้าเป็นพระที่อายุเก่าแก่จริงนะครับน้ำฝนนะครับ แป๊บเดียวครับแห้งครับไม่ต้องห่วงครับ นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูอีกองค์นึงนะครับ ใช้น้ำที่เหมือนกันนะครับใช้น้ำเดียวกันนี่แหละครับ อ่า ครับเป็นพระสมเด็จของพระครูวรพจน์วิธานนะครับนี่นะครับ สร้างในปีสองห้าสามแปดครับอายุพระก็สามสิบปีนะครับ อ่าลงไปแช่นะครับเห็นไหมครับเกิดฟองอากาศเหมือนกันนะครับ แต่ท่านสังเกตฟองอากาศไหมครับ ฟองใสเลยใช่ไหมครับ แตกต่างกันนะครับฟองบางใสนะครับ นะครับ นะครับ ซึ่งนะครับ มีฟองอากาศเกิดขึ้นเหมือนกัน แต่เกิดขึ้นทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ เกิดด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเกิดทั่วไปแล้วก็เป็นฟองที่ ใสๆบางๆนะครับไม่ใช่ไม่ฟองหนาขุ่น แล้วก็ส่วนมากจะเป็นฟองใหญ่ๆนะครับใหญ่ๆโป่งๆนะครับ นะครับ นี่อายุสามสิบปีนะครับนี่อายุของพระนะครับ สามสิบปีนะครับ ดูนะครับว่าฟองอากาศจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่นะครับ นะครับ อันนี้ก็ตัดต่อวิดีโอออกเหมือนกันนะครับ ครับจับเวลาไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อนะครับดูมันเป็นฟองใสๆนะครับฟองอากาศจะแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวท่านจะเห็นนะครับว่าความต่างมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งองค์นี้นะครับ ใช้เวลานะครับ พออากาศหมดไปเมื่อเวลาผ่านไปสามสิบนาทีนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับก็ถือว่าใช้เวลานานพอสมควรอยู่นะครับ แต่พระสมเด็จนะครับที่ เป็นสมเด็จ ของที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างนะครับอายุร้อยกว่าปีนะครับ ใช้เวลาชั่วโมงกว่าฟองอากาศยังไม่หมดนะครับ ชั่วโมงก็อีกประมาณสิบนาทีนี่นะครับ แต่องค์นี้อายุพระนะครับ มีการจัดสร้าง วันเวลาจัดสร้างถูกต้องนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับอายุพระณปัจจุบันนี้ก็สามสิบปีนะครับ นี่ใช้เวลาผ่านไปสามสิบนาทีกว่าๆนะครับ นะครับ ดูนะครับ ฟองอากาศหมดไปเลยนะครับไม่มีเหลือแล้วนะครับ นะครับประมาณสามสิบกว่านาทีนะครับสามสิบห้า สี่ สามสิบห้านี่ประมาณนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวนำพระขึ้นมาดูนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลง ยังไงบ้างนะครับ จะต่างกันไหมกับสมเด็จ ที่มีอายุร้อยกว่าปีนะครับ นะครับดูลักษณะผิวพระนะครับ ลักษณะจับแล้วดูลักษณะเหมือนจะ อ่อนอยู่บ้างนะครับ น่าจะ ได้รับผลกระทบอยู่บ้างน่าจะอ่อนอยู่นะครับถ้าแช่ต่อไปอีกนี่คงเปื่อยแน่นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูน้ำนะครับเรามาดูน้ำที่ใช้แช่นะครับ เรามาดูน้ำที่ใช้แช่จะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ ฝุ่นตะกอนนะครับฝุ่นแป้งลอยเต็มเลยนะครับ เห็นตะกอนไหมครับลอยเต็มน้ำเลยนะครับนะครับ ครับ แตกน้ำก็ใสนะครับ น้ำนี่ใสเหมือนเดิมแต่ตะกอนนี่ ฝุ่นนี่ ลอยฟุ้งเลยนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ขนาดอายุสามสิบปีนะครับ ถ้าเป็นพระสมเด็จเก๊นี่รับรองเขา รับรองคนทำปลอมนี่ไม่ได้ทำปลอมมาถึงสามสิบปีแน่นอนนะครับ ใช้วิธีนี้ตรวจนี่ไม่เหลือครับ นะครับถ้ามีตะกอนมีฝุ่นนี่ ไม่เหลือครับ ถ้าพระที่ทำปลอมนะครับสมเด็จปลอมนะครับ นะครับขนาดองค์ที่ใช้ทดสอบนี้นะครับอายุสามสิบปีนะครับยังฝุ่นตะกอนมานะครับ แต่ถ้าเป็นของแท้นี่ไม่มีตะกอนเลยนะครับ แต่น้ำก็ยังใสนะครับขนาดองค์ที่อายุสามสิบปีของพระครูวรพจน์นะครับ นี่นะครับออกมานะครับเนื้อ รู้สึกว่าจะ อ่อนลงนิดหน่อยนะครับแต่สภาพพระคงเดิมครับไม่มีบุบสลายนะครับ นะครับสภาพพระก็ยังคงเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการบุบสลายแต่อย่างใดนะครับ นี่นะครับ ใช้ทดใช้วิธีนี้นะครับ ต้องเป็นน้ำฝนเท่านั้นนะครับ น้ำฝนนะครับ เพราะว่าถึงจะมีออกซิเจนนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ทดสอบได้ง่ายนะครับ ทีนี้เรามาดูพระนะครับ ของสมเด็จพิมพ์ฐานเก้าชั้นนะครับ อกวีนะครับ พระสมเด็จเกศ บัวตูมฐานเก้าชั้นของเรานะครับ ที่ เห็นไหมครับ เริ่มแห้งพับนะครับ ผิวแป้งเริ่มมาแล้วครับ ผิว ขาวนะครับ ปูนขาวมานะครับคงสกลับสู่สภาพเหมือนเดิมนะครับ นะครับ องค์พระต้องกลับสู่สภาพเดิมนะครับ ไม่มีนะครับ แป้งโรยพิมพ์นะครับ มีแต่ปูนขาวนะครับ อันเกิดจากการผุดตัวดันตัวนะครับ และ จะไม่ใช่ฝุ่นแบบฝุ่นที่เกาะ ตาม พื้นผิวนะครับ อันนี้เป็นฝุ่นที่ผุดดันขึ้นมาจากพื้นในของพระนะครับ จึงมีการจับติดแน่นนะครับ รอการตกผลึกนะครับ เป็นแคนไซต์นะครับ นะครับ เริ่มแห้งนะครับ ก็เริ่ม นะครับ หินปูนนะครับ เริ่มมานะครับ นะครับ ส่วนด้านหลังนี้ได้ตกผลึกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้านี่ยังการตกผลึกยังไม่สมบูรณ์นะครับ เห็นไหมครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ นะครับ ดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ จุดขาวๆนั้นเกิดจากการ ปิลั่นนะครับ การปิลั่นการแตกของเม็ดปูนนะครับ ก็ไม่มีทางหลุดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่หลุดออกจาก พระนะครับ ถ้าเป็นพระที่มีอายุร้อยปีจริงๆนะครับ นะครับ มันจะเป็นการตกผลึกซ้ำของ หินปูนนะครับ ดูนะครับด้านหน้ามานะครับ เต็มแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับให้เพื่อนๆนำไปทดสอบได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กรุณากดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการนำเสนอนะครับ ประสบการณ์สิ่งดีๆนะครับ ขอบคุณครับ